สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้มาเอาหญ้ากับน้าเสริมนะคะ วันนี้ ตัดไว้แล้วเมื่อเช้านี้ อ้าว มะม่วงเป็นดอกช้าจัง อันนี้มะม่วงสามฤดู เพิ่งเป็นดอก โอ้ เดี๋ยวให้น้าเสริมมาตัดหญ้าแล้วนี่มันรกเกินไปแล้ว อ๋อ หญ้าตัดไว้แล้ว นี่หญ้าตัดไว้แล้ว เมื่อเช้านี้ ตัดไปไสเนี่ย อ๋อ แกตัดตรงนู้น ฝนไม่ตกนะ เริ่มเหี่ยวแล้วหญ้า แกตัดไว้เมื่อ น้าเสริมตัดไว้เมื่อเช้านี้ ก็กรีดยางเสร็จ แกออกมานอนที่สวนเลยเมื่อคืนนี้ หญ้านู่น แกตัดไปตรงนู้น ถ้าตัดแบบนี้เกลี้ยงๆ เราก็จะไถกลบ จะไถกลบตอเก่ามัน นี่ แล้วก็สิไถกลบตอเก่ามัน ย่านมันขึ้นโคน โน่นหญ้าอยู่โน่น โน่นค่ะหญ้า มันสิใหญ่ทันงัวน้อยข่อยบ่ อ้าว ไปแล้ว ไปฝอยนิดเดียวไปแล้ว ต่อไปตรงพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะได้ปลูกหญ้าอีก เดี๋ยวเอาข่าตัดข่าทิ้ง เหลือไว้แค่กอหนึ่งสองกอก็พอแล้ว เดี๋ยวเอาไปปลูกไว้ที่บ้านบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ยำข้าวให้มาหน่อย มันอยากกินไอ้เนี่ย มันอยากกินอะไรนะ หมูยอ มันอยากกินหมูยอ
อ่ะ อ่ะ
นี่ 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 นี่
นี่ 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 เออ
โอ้ กินอีหลีแม่
กินเอามันยำมันกิน
มันอยากกินหมูยอ มันเบื่อปลาทูแล้ว เออ มันอยากเลือกกินแต่หมูยอว่ะ
น่ะ เรากินแล้วก่อนเลย
นั่น อิ่มแล้ว กลืนเลยเจ้า <laughs> กลืนเลย
กินเลย
มันถ่ากินอยู่ ลองเอาแต่หมูยอให้มันกินเบิ่ง
หมูยอก็ซ้ำว่ามันกินผู้เดียวมัน
ใส่ เอาแต่หมูยอ บ่ต้องเอาข้าวให้มัน
โอ้ย มันอื่นเอือกอยู่เด้ <laughs> อยากมันอื่นเอือกอยู่เด้เฮ้ย
โอ้
มา
โอ้ เรียบร้อยนะครับ เฮ้อ คือจังบ่มีอีหยังเกิดขึ้นนี่ล่ะ
ยังขายอยู่ป่าวันน่ะ ขายอยู่
ขายไม่เห็น เอาว่า
อยู่ในป่า
หาหมูเกลือง
เออ มันจะเอาไปถมดินไว้
มันอิ่มนี่ แต่กี้มันบ่ทันอิ่มหรอ กิน มา มา มา
พูน พอละส่วนพอเก่งลงไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ มันทากินอีแม่
เฮ้ย ปากมัน เอามันอมอยู่ มันคาปากบ่
วันไหนแม่มันจะมา วันศุกร์บ่
เออ
มันอยากออกไปเล่นแล้ว
เดี๋ยว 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 ลักเสื่องไว้ได้ โอ้ย ไปเอาไปเสื่องไว้ อิ่มแล้วมันดีกว่า
เออ มันอิ่มแล้ว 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 มันหาที่ซ่อน มันหาที่ซ่อน
หามาเจอ
เออ มันหาที่ซ่อนไว้ กลัวมันหาหมูยอไม่เจอ
ขวด ขวด ขวดแต่เสื่อง
อ้าว อ้าว พูน พูน ไผเห็นของกูอยู่บ่ว่ามันสิว่าได้หั่น พูน ขวด ขวดอยากเสื่อง
อ่ะ อ่ะ เสื่อง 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 อ่ะ เอาบ่เห็น โอ้ย ขวดเป็นขวด
ขวดเสื่องไว้
ขวดสิเสื่อง
เออ ขวดสิเสื่อง
ขายเลยเฮ้ย
เออ มันเสื่องไว้
นี่นะ
มันซ่อนไว้ เอาปกไว้เบิ่งก่อนนะแม่
ปกไว้ ปกไว้
<laughs> เออ
<laughs> น่ะนะ <laughs> เพิ่นอิ่ม
โอ้ถมไว้ถมไว้ เออเพิ่นอิ่มแล้ว
อืม
อ๋อ
จังไว้
เชียงไว้เรียบร้อย เอ้ย โอ้ยเก็บกินได้บาทนี่
เออ
อืม เร็ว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 
<laughs>
นี่ โอ้ย
ก็ได้เออ
เหนื่อยจังเลย
โอ้โหลูกท่าน
เออ น่าจะใช่
เป็นลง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 เป็นขี้หัวบอกอายานะ
อืมเหนื่อยจังเลย ไปทำงานมา โอ้ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะได้รับแล้วนะคะ นี่สิ่งส่งของไม่รู้ว่าอะไร แต่ส่องดูน่าจะพอรู้แล้วว่าน่าจะเป็นต้นไม้
อืม
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเป็นต้นอะไร
สองสามถ่ายแล้ว
แกให้ยายสมควรดูด้วยว่า มันคือต้นอะไร ฟ้าติดยางแบบ มันก็ติดคักแท้
แห้งแห้งแห้งไม่ก็ถอดขึ้นน่ะ
บอก
เออ นั่นแหละ
น้ำดื่ม แม่มาเอาเพลินเนี่ย ต้นอะไรต้นอะไร
ต้น ขึ้นต้นน่ะเป็นลำไม้ไผ่พอเราลงไปกลายเป็นบ้องคัญชา
ต้นอะไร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 
มา โอ
อ๋
อ๋
้
อ
โอ้ย
อต้นอะไรอ่ะ
ต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นแยงแย่ต้นไม้เทวดาต้นไม้เทว้ดา
โอ
เราจะไม่เอาออกหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นแกะที่บ้าน
อืม
มันจะเปื้อน นี่ขอบคุณมากๆนะคะได้รับแล้ว
อืม เอาไว้ห่มสักวันเดี๋ยวเอาไว้ห่ม
ผู้มาส่งเขาจะว่าโอ้ยมันตายแล้ว <laughs> มัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันนาน
เออ
ขนาดคนมาส่งเขายังบอกว่ามันนานอ่ะมันโดน
อืม อืมหอม
ยอดมันสวยๆจนเหี่ยวจนแห้งนะ
อืม
จนแห้ง
จุดกรอบ
จนกรอบ
อ่ามันยงโยยงอยู่ มันต้นมันบ่แน่น
ต้นมันไม่แน่ไม่รู้จักเขาปีนตีลังกามาจังไดเนี่ยน่ะนะ
เออ
นี่ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ได้รับแล้ว
ตอนบ่ฮักกันอีหลีนี่เพิ่นบ่ฝากมาให้นี่
เออ นี่ ได้รับแล้วนะคะ
ค่ะเอ้ยนี่ก่อน
แต่ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะ
ฟื้นไหม
ฟื้นไหม รู้สึกว่ามันล่อแร่มากเลยอาการนะ เออ อาการนี่ล่อแร่มาก
เอาไปใส่น้ำไว้
ลาดข่าวดิน 11 นาที
เออ
ใส่น้ำไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่น้ำไว้ใส่ห่มๆไว้ทุกคน
เมียน
บางนี้อันต้นนี่นี่นี่มันโยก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 
เออ น่าจะเพิ่งปักชำลงไป มันยังไม่แน่น
อืม อาจจะเอางามันใส่ก็เป็น
นี่เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ